สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาเพื่อนๆ YouTube นะจ๊ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆบ้านนะจ๊ะก็เลยพากันไปช้อปปิ้งนะจ๊ะ มาแกะถุงช้อปปิ้งกันหาคลิปวิดีโอลงจ้ะพี่น้อง ว่าแอนได้หยังมาแน่ มาเบิ่งอันแรกกันก่อนนะจ๊ะ ของแอนบ่ได้เนาะจ้ะบ่มีเบอร์ ตีนน้อยหลาย ไปชอบอัน รองเท้าขององค์ชายเนาะจ้ะพี่น้อง ขมูอ้วน นั่งใจบาดแดงสิกดไว้65เนาะจ้ะ64.64 ยูโร 95 เซนต์ตีซะ65เนาะจ้ะพี่น้อง ขาดอยู่5 เซน65 ยูโรเนาะจ้ะ ได้รองเท้ามา ของแอนนั่นต้องรอเนาะจ้ะเพราะว่าใส่บ่มีพี่น้อง ใส่น้อยไร หมูอ้วน เบอร์43ตีนใหญ่บาท มาไว้ ให้ของขวัญตัวเองมั่งเนาะจ้ะพี่น้อง ของแอนก็ สีคือกันแต่ว่านั้นของแอนใส่ไปแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าแอนจะไปเอาอันรุ่นใหม่ ก็เลยพากันไปช็อป แอนจะเอาลงให้คลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าไปซื้อของเขาได้เนาะจ้ะ กะ ต้อง ลงทะเบียนเนาะจ้ะ ทามีนมากทามีนสกอน ที่หน้าร้านเนาะจ้ะ แล้วก็ มาเบิ่งราคารีไวกัน ว่าได้หยังมาแน่ ดินไม่ใช่ละ มันได้กางเกงตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ซื้อดูอยู่ ไปรุ่น บ่รุ่นใหม่กะ บ่ได้เอามานะจ้ะ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าได้หยังมาแน่ แอนได้เสื้อ ตัวบ่แพงหรอกพี่น้อง ตัวนี้29 ยูโร 95 เซนต์เนาะจ้ะ ไม่มีการลดเนาะจ้ะออกใหม่ แอนก็เอามาไว้ จะใส่ ไปเลาะย่างเลาะเล่นเนาะจ้ะพี่น้องอยู่บ้านอากาศกำลังดี บ้านไรกระเบื่อ ไปให้รางวัลชีวิตเจ้าของมั่งไปข้างนอกก็ดูแลสุขภาพเนาะจ้ะ ใส่แมสป้องกันเนาะจ้ะเพราะว่า ทุกๆร้านที่เมืองแอนอยู่นั่น ตอนนี้ซื้อของต้องจองคิวจองบัตรเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มีเวลานัดทามิ่งเขาก็บ่ได้ให้เขาไปซื้อเนาะจ้ะ ตัวนี้ก็ตก29 ยูโรตีละ30 ยูโรเนี่ยพี่น้อง30 บาทหนึ่ง36 75 เส้นเนาะจ้ะ36 บาท1 ยูโร ก็สวยอยู่จ้ะ สีขาวแอนมีหลายสีสีดำ แล้วก็ได้ตัวข้อวีมาตัวหนึ่ง วีวายเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็ตก24 ยูโร24 ยูโร95เนาะจ้ะภาษาเยอรมันจะอ่านกลับเนาะจ้ะ24 ยูโร95 เส้นเนาะจ้ะพี่น้อง มาไว้ใส่เหรียญ อ๋อนางบ่เอานี่ให้ออกให้ ถ้าเชียร์ลืมเลยนี่ คอยสิดึงออกแบบไรล่ะจ้า เดี๋ยวจังให้หมูอ้วนเขาเริ่มเอาดึงนั่นนี่ออกแล้วนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปให้หมูอ้วนดึงเอาออกให้มันสิออกได้บ่ ได้กางเกงรีวายมาตัวหนึ่งเห็นมักใส่เนาะจ้ะ เอว27มาเบิ่งราคารีวายอยู่เยอรมันกับอยู่ไทยมันต่างกันทำไดเนาะจ้ะ89ยูโร95เซนต์เนาะจ้ะพี่น้อง89ยูโร95เซนต์เนาะจ้ะ เขาไม่ให้ค่าโฆษณาด้วยจ้ะพี่น้อง มันจะเอามาให้เบิ่ง เอาเขาบ่เอานี่ออกให้แม่ เงืดหลายแท้ เอาเสื้อข่อยก็สิบ่มีทุกตัวนั่นบ่ อย่าไปให้ถามหมูอ้วนนะเป็นหยังมันคือบ่เอาออกให้เนาะจ้ะ เขาบ่เอานี่ข่อยออกให้พี่น้องเบิ่งข่อยเงืดหลาย เดี๋ยว แล้วได้เสื้อ ของหมูอ้วน ถ้ากันซื้อแต่ ใส่29ยูโร99ตีแต่30ยูโรนะจ๊ะพี่น้องตัวนี้ นางมีสีขาวแล้วนางก็เลยไปเอาสีเทา ซื้อกันดูอยู่จ้ะมักอยู่ยี่ห้อนี้เนาะพี่น้อง มันใส่ดี ก็ไม่ถือกับว่าน่าเกลียดเนาะผ้าเนื้อผ้าเขา ตัวนี้มันคือว่ามีลูกแม็ก ตัวนี้ตีก็30กิโลนะจ๊ะขาดอยู่1เส้นเนาะจ้ะพี่น้อง เสื้อยืดอ้วน เดี๋ยวแอนต้องไปถามว่าเป็นหยังเขาคือบ่เอาตัวลูกแม็กออกให้ อ้วนก็ได้ โพโลว่าเนาะจ้ะ ตัวนี้เจ้าปะยกกิโลเลยอันนี้บ่เลียวบ่เห็น ตัวนี้39ยูโร99เซนต์เนาะจ้ะพี่น้อง เห็นแอนบ่ ตีถ้า40ยูโรเนาะจ้ะโพโลว่า เสื้อกันหนาว จะมันหลายหลายอย่างโพโลว่ายักคือเนาะจ้ะบ่คือเอิ้นบ่คือกัน เสื้อผ้าเขาที่นี่ แดงเจียวบินให้เบิ่งเป็นหยังมันคือบ่ ได้เสื้อมา ตัวนี้บ่แม่นรีวายเนาะจ้ะของยี่ห้ออีหยังบ่ของอ้วนนี่นะ ยี่ห้อนี่พี่น้อง อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนำเขาดอกแต่ว่า ใส่ดีจ้ะ ได้เสื้อมาหนึ่งโต สองโต สามโตกับเสื้อโตของแอนเนาะจ้ะ สามโต แต่ว่าอันนี้เอาออกเบิดยวนหมดเอียงกันเสียงขโมยเพิ่น แต่ว่าตัวนี้บ่เอาออก ได้เสื้อมาสี่โตเด้อพี่น้อง แอนสิถามหมู่อ้วนว่ามันเป็นหยังคือบ่เอาออกนี่ กับกางเกงข่อยนี่มันหยังคือบ่เอาออก เม็ดหลายธรรมดาเขาสิถอดอยู่เครื่องนี่พี่น้อง แปลกบ่ คิดราคาคนหลายบ่ ใส่ละบินนี่ใส่ละ แงนอยู่จ้ะ บินอยู่ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกรายการก็ถูกอยู่นะ ถุงน้ำถุงบ่ได้ถุงเตรียมถุงไป20 เส้นนะพี่น้องถุงกระดาษนะแอนบ่ได้พกไปน้ำนะจ๊ะ รวมทั้งหมด214 ยูโร99เส้นตีซะ215ยูโรนะจ๊ะพี่น้อง กางเกงรีไวเนี่ยมัน ตัวละ89 95 89ตีซะ89 90 90ยูโร90 9 90คูณ36.75เนาะจ้ะพี่น้อง ตีเป็นเงินไทยบ่รู้จักบาทเดี๋ยวแอมสิคิดเบิ่งไว้ลงในยังคิดเบิ่งไว้จ้ะ ราคาเสื้อ ก็ตกตัวละ25ยูโร คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้องเอามา ฮะลงคลิป คั่นเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง แต่มักใส่เสื้อคอวีจังซี่ล่ะพี่น้อง ใส่สบายดีเด้อจะไปให้ม่วนลองเบิ่งว่ามันสิคือบ่ถอดอัน ตัวสัญญาณนี้ออกให้ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องหักหน้าจุ๊บจุ๊บ